ฉันหมดสภาพแล้ว ถ้าจะจบภารกิจนี้ได้นะคือความหวังเดียวที่ฉันมี
ผมทิ้งคุณเอาไว้ไม่ได้ถ้าเกิดอันตรายกับคุณถ้าคุณต้องการให้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ และฉันอยากจะเจอนายอีกครั้ง มีอีกหลายอย่างที่ฉันอยากจะทำเชื่อใจฉันนะ
ขณะนี้ได้มาถึงเนสแล้ว
ไปเถอะ ได้โปรดเรามีเวลาไม่มากแล้ว นายต้องใช้นี่
โอเค
Leon ฉันหวังพึ่งนายนะ
ผมรู้